เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการ เข้าไป บ้านใหญ่นะครับ อย่าง รวดเร็วนะ สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะ ถ้ามาทางท่อระบายน้ำเนี่ย มันมีทางที่ไปได้เร็วๆอยู่นะครับ คือวิ่งไปได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวกาดกลัวอะไรเลยนะครับ มา เราพร้อมแล้วไป พอเรามาถึงเนี่ยให้เรารีบวิ่งเลยนะครับนี่วิ่งทางนี้
Well, judging from the lack of terrified screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strung-out militiamen.
อย่าง รวดเร็วนะครับ อย่างรวดเร็ว นี่
Good. Things are going according to plan, huh? Now, let's see what he has for us in the vault this time.
เจอกาดตัวหนึ่ง โอเค ไป
You're in the area where Mr. Rubio's personal bodyguards operate. These men will know every soldier under their command. No disguise will fool them.
ถีบซ้ำสักหนึ่งทีโอเค
Sí, anda por aquí. Lo vi hace un rato.
ได้กุญแจนะครับ อันนี้เราเข้าไปเอาของด้านล่างได้เลยนะ ถ้ามาคนเดียวนะ กะจะมาหยุดตรงนี้ นี่ แค่นี้นะครับ เราก็ถึงห้องตรงกลางแล้วนะ ถึงบ้านใหญ่ นี่ นะครับ ก็ มาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมนี่เปิด ตู้เซฟเอาตังค์ นี่
Good thinking. Always check the safe.
เปิดตู้เซฟเอาตังค์ กดตรงนี้เอาปืนนี่ นะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเข้ามาบ้านตรงกลางอย่าง
The
รวดเร็ว นะ ครับ
little blurry.
นี่
Was that a gun made of gold?
กดไลค์ให้ ผมด้วย ไปละ